ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อยู่ใกล้โรบินสันครับ อยู่เส้นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็อยู่แถวเดียวกันด้วยห่างกันมาน้อยหนึ่งนะ วันนี้นะครับอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยลืมบอก วันนี้นะครับก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 20 มีนาคม พศ 2566 นั่นเองก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะมีปล่อย1คันนะครับของคุณน้องอภิชาติจากอำเภอกระสังนั่นเอง ส่วนนะครับรถเป็นรุ่นไหนและราคาดาวเริ่มต้นเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ต่ายจะเริ่มทยอยบอกแล้วนะครับ เพราะว่าก็มีบางท่านอยากรู้นะปกติเราก็จะคอมเมนต์ถามกันอะบางท่านขี้เกียจคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลองแจ้งราคาเบื้องต้นให้ส่วนใครจะดาวเพิ่มเท่าไหร่ก็ลองทักกันมา ไปเดี๋ยวรถกัน <laughs> ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะปล่อยในวันนี้โดยรถรุ่นนี้นะครับเป็นลูกค้าจากอำเภอกระสังนั่นเองเป็นของคุณน้องอภิชาติเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูรอบๆตัวรถคือดูไปพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเราล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับแต่ว่ามันหยุดไป1วันมันอาจจะมีเศษฝุ่นขี้นกเดี๋ยวเราจะต้องมาทำความสะอาดก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะถือว่าเป็นการตรวจเช็คไปในตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA นะครับเป็นยกสูงนะครับตัวเริ่มต้นเลย 740,000 บาทนะรุ่นนี้ถ้าเราดาวก็ดาวประมาณสัก 37,000 บาทนะครับทุกคนแล้วก็ผ่อนเดือนละประมาณ 11,400 บาทเอาอาจจะมีการบวกลบนิดหน่อยก็เดี๋ยวทำราคาให้ดูกันแบบชัดเจนสอบถามกันเข้ามาหรูหรานะครับด้วยกระจังหน้า 2 ชั้น กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะครับทุกคนจะเหมือนตัวเกรด Z เลยส่วนไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้รุ่นนี้นะครับสามารถปรับระดับไฟหน้าได้มากถึง 4 ระดับเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเมื่อเราบรรทุกหนักนะครับก็สามารถปรับให้ไฟมันกดต่ำลงได้สอดคล้องกับการใช้งานจริงๆเลยตัวระบบเบรกนะครับเป็นเบรก ABS มีมาให้ข้อดีของการมีเบรก ABS เนี่ย มันช่วยให้เราควบคุมทิศทางของรถพร้อมกับหยุดรถได้ในขณะเดียวกันนะครับถ้าสมมติไม่มีตัวนี้ใช่ไหมเวลาเราเบรกนะครับล้อมันลากเราหักพวงมาลัยอาจจะทำให้ เสียการควบคุมการทรงตัวนะทุกคนตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งก็มีมาให้นะครับส่วนตัวล้อของเขาได้ตัวล้อแม็กซ์เก๋ๆมาแบบนี้เลยนะครับก็ใบพัดมันเป็นลักษณะคล้ายๆกับใบพัดขนาดใหญ่นะครับมันจะมีเหลี่ยมด้านข้างบ้างเล็กน้อยนะ มันไม่ใช่ว่าคนตรงๆนะฉันก็มีเหลี่ยมเหมือนกัน <laughs> อันนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวน็อตล้อ 6 ตัวระบบเบรกเนี่ยจะเป็นตัวดิสเบรกขนาดใหญ่การใช้ดิสเบรกนะครับมันช่วยให้การระบายความร้อนได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ด้วยความที่มีจานเบรกใหญ่เนี่ยทำงานคู่กับคาลิปเปอร์เวลาคาลิปเปอร์มันกำจานเบรกใช่ไหมทุกคนมันก็กำได้เต็มไม้เต็มมือแหละมันจึงทำให้หยุดรถได้ในระยะสั้นแล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเองเรียกได้ว่ากดปุ๊บหยุดปั๊บกดปุ๊บหยุดปั๊บกดปั๊บหยุดปุ๊บเอาเริ่มแล้วนะครับเบอร์ยางก็คือจะเป็นเจ้าตัวยางบริสโตนนะครับให้ยางขนาดที่ใหญ่มามากๆเลยตัวนี้ 265 65 17 นะครับแล้วก็ตัวลายยางของเขาเป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในนี่เป็นแบบนี้เลยการสะเทือนด้านหน้านะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สนะครับแถมยังมีเหล็กกันโคลงมาให้เรียกได้ว่าการทรงตัวนี่ดีเยี่ยมมากๆเลยเพราะว่าฐานล้อเนี่ยทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งยาวมันยังทำให้การทรงตัวของเขาเนี่ยดีอะไรที่มันใหญ่ก็ดีไว้ก่อนละเนาะ มันรถ10ล้อใหญ่ยาวขนเยอะอันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟเลี้ยวด้านข้างรุ่น LDA นะครับเราสามารถพับเจ้าตัวกระจกของเขาได้แบบนี้เลยนะพับได้แบบนี้เลยแล้วก็สัญลักษณ์ความเป็นยกสูงของเขาก็คือเจ้าตัว Highlander นะมันจะเป็นตัวหนังสือโครเมียมหรูหราและสง่างามจริงๆเลยใบปัดน้ำฝนสามารถยกได้แบบนี้พอสังเกตดูดีๆเอ๊ะมันมีฝุ่นอยู่นี่เดี๋ยวเราต้องใช้ไม้ปัดขนไกลปัดแล้วก็ผ้าเช็ดอีกทีนึงเสาอากาศนะครับเป็นเสาอากาศที่ออกแบบให้มีความสั้นนะแต่ว่าการรับสัญญาณของมันยาวดีมากๆเลยทีเดียวก็โอ้เรียกได้ว่า ฟังข่าวเนี่ยไม่ขาดตกบกพร่องนะเขารับสัญญาณได้ดี <laughs> อันนี้จริงก็ดูใน Facebook กันไหมแล้วก็ตัวเสาไอตัวนี้นะครับตัวกันศาสตร์เนี่ยเราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เป็นตัวเข้าชุดตัวนี้มันสวยงามลงตัวนะไม่ใหญ่เทอะทะมากเกินไปแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้จริงๆตัวเกรด LDA เขาไม่มีกันขโมยมาให้นะครับแล้วก็มือจับของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมตรงนี้มันเป็นโครเมียมจากโรงงานเลยนะแต่เราก็เพิ่มเจ้าตัวจานรองมือเปิดไปเข้าชุดกันอย่างมากเลยทีเดียวกระบะ liner นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้เขามีพื้นที่ใช้สอยบริเวณกระบะนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เวลาที่ลูกค้าเนี่ยจะต้องขนสิ่งของหรือว่าขนสินค้าไปขายเนี่ยโอ้จำนวนเที่ยวเนี่ยมันลดลงมากๆเลยนะเพราะว่ามันบรรทุกได้เยอะขนเที่ยวจากที่ขน2เที่ยวเที่ยวเดียวเที่ยวครึ่งอะไรเงี้ยถ้าเที่ยวครึ่งก็2เที่ยวดีกว่าไหม <laughs> นะครับเอาเป็นว่ามันขนได้เยอะแล้วกันเนาะอธิบายไปเดี๋ยวจะงงที่เราเห็นเป็นเส้นตัวนี้นะครับมันเป็นตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนั่นเองไฟเบรกดวงที่3ตัวนี้นอกจากมันให้ความสวยงามความหรูหราเนี่ยมันยังเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยอยู่สูงนะครับโดดเด่นจะทำให้รถคันที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเห็นแต่ไกลทำให้เขาชะลอหรือว่าเบรกทันนั่นเอง ตัวล้อแม็กซ์นะครับตัวนี้ด้านหลังก็จะแตกต่างกันแค่เฉพาะตัวระบบเบรกนะรุ่นนี้เนื่องจากที่เขาต้องมีการบรรทุกด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นระบบเบรกด้านหลังมันก็จะเป็นเจ้าตัวดรัมเบรกนั่นเองเพราะว่าพละกำลังในการเบรกของเขามหาศาลมากๆเวลาที่เราบรรทุกหนักก็ไม่ต้องกลัวเลยเชสซีที่มีขนาดใหญ่นะครับบรรทุกได้เยอะมีความแข็งแรงและก็ความปลอดภัยด้วยปลอดภัยยังไงเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นจำเป็นต้องบวกนะครับเจ้าตัวเชสซีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าส่งแรงกระแทกมาให้ฉันเถอะเดี๋ยวฉันรับไว้เองอย่าเพิ่งเข้าไปภายในห้องโดยสารเลยเดี๋ยวมันจะไปถูกลูกค้าฉันมันก็จะบอกว่าแบบนี้นั่นแหละเขามีหลักการออกแบบนะตัวนี้นะครับระบบการสะเทือนด้านหลังเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กระดาษเช็ดสี <laughs> กระดาษลอกลายเชสซีตัวนี้ระบบการสะเทือนด้านหลังนะครับเขาจะมาพร้อมกับแหนบด้วยความที่เป็นยกสูงนะทุกคนแหนบมันมีแค่3ตัวเท่านั้นสังเกตไหมว่าด้านบนเนี่ยมันยาวสุดเลยนะเพราะว่าถ้าเราวิ่งรถเปล่าด้านบนเนี่ยเขาจะรับน้ำหนักนั่นเองส่วนแหนบบรรทุกก็จะเป็น2ตัวด้านล่างโช้คอัพแก๊สมีมาให้นะครับตัวนี้มันจะทำหน้าที่เนี่ยไม่ให้เจ้าตัวสปริงหรือว่าเจ้าตัวแหนบเนี่ยคืนเร็วเกินไปเวลาที่มันยืดตัวหดตัวนะมันจะทำให้รถเด้งดึงเด้งดึงวางตำแหน่ง วางไว้บนเพลานะครับมันยังทำให้เจ้าตัวนี้มีความสูงมากถึง235มิลลิเมตรเลยทีเดียวยางอะไหล่ก็มีมาให้นะครับเป็น17นิ้วกระทะนะครับทุกคนก็เป็นกระทะแต่ไม่สามารถทอดไข่ได้นะ <laughs> กระทะคนละแบบกันตัวไฟท้ายนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟท้ายรมดำแล้วก็มีหลอด LED มาให้กันชนท้ายเนี่ยลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้มันก็จัดมาให้จากโรงงานเลยทีเดียวมือเปิดท้ายหรือว่ามือเปิดกระบะท้ายหรูหราด้วยโครเมียมแต่ว่ามันก็แฝงไปด้วยความปลอดภัยนะเพราะว่ามันมีเจ้าตัวกล้องมองหลังช่วยให้เรามองเห็นสิ่งของวัตถุที่อยู่ด้านหลังในขณะที่เราถอยจอดสะดวกสบายนะครับถอยจอดง่ายแล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเองต้องคือมันจะทำให้เราเห็นแล้วก็ไม่ถอยมาตำวัตถุข้างหลังนั่นเอง ไปดูด้านในและตอนนี้ก็เราจะไปดูภายในกันนะครับโดยเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA ราคา 740,000 บาทเนี่ยมันมาพร้อมกับประตูแคปด้านหลังที่เปิดได้กว้างนะครับก็มาสีดำทั้งบานเลยที่ใส่ขวดน้ำใส่สิ่งของตัวนี้มันก็มีมาให้หรือมือเปิดปิดมันก็มีมาให้ข้อดีของการที่มันเปิดได้มากนะครับเปิดได้กว้างเนี่ยมันจึงทำให้เราขึ้นลงนะครับเข้าไปใช้สอยพื้นที่บริเวณแคปที่มันมีความกว้างเช่นเดียวกันขึ้นลงสะดวกใช้งานได้เยอะนะครับตัวเบาะแคปก็มีมาให้เผื่อเดินทางไกลๆแล้วก็อยากจะนอนพักเนาะลดการเมื่อยล้าในขณะเดินทางนั่นเองผ้าบุหลังคาเป็นสีเทานะครับทุกคนลำโพง surround sound มีมาให้รุ่นนี้มีลำโพงมาให้ทั้งหมด6ตัวรวมทั้งเจ้า surround sound ด้วยไฟส่องสว่างตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นภายในบริเวณ Space Cab ของเขานะตัวแผงด้านข้างประตูรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ ประตูสีดำนะครับแต่ว่ามันจะมีความพรีเมียมตรงที่มันมีการบุนุ่มนะครับด้วยผ้าเกรดพรีเมียมมาให้หรูหรานะครับแต่ว่าก็นุ่มนวลด้วยเช่นกันนั่นเองสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าให้อารมณ์สปอร์ตด้วยสีดำดำทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงปรับด้วยไฟฟ้าดาบด้านข้างนะครับเป็นสีเทาแล้วก็มือเปิดเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรลำโพงขนาดใหญ่ตรงประตูก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นอะไรกันบ้างเปิดฝากระโปรงซ้ายมือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เปิดถังน้ำมันนะครับดีเซลเติมได้เลยตั้งแต่ B0 ถึง B20 ปรับระดับไฟหน้าเราก็หมุนมาตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction รูปทรงสปอร์ตสามารถปรับทิศทางได้มากถึง4ทิศทางนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็น multifunction ของเขานะครับเขาสามารถควบคุม ระบบความบันเทิงได้จากพวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงมาตรวัดทรงมาตรฐานนะครับแล้วก็กุญแจรีโมทรุ่นนี้ก็ไม่พลาดที่จะมีมาให้เช่นเดียวกัน ตัวเบาะของเขาล่ะ เบาะเนี่ยมันมาพร้อมกับเบาะที่มีรูปทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็ลวดลายของเบาะเนี่ยมันก็มีความสปอร์ตเช่นเดียวกันเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูใกล้ๆนะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้คูลแม็กนะครับเพราะมันเป็นเบาะผ้ามันไม่เก็บความร้อนอยู่แล้ว นุ่มสบายทนทาน แล้วก็รูปทรงของเบาะเนี่ยยังมีความสปอร์ตไม่แพ้เบาะหนังอีกด้วยเดี๋ยวขอกระดึบเข้าไปนั่งนิดนึงแล้วกันนะครับ มาตรวัดของเขาไม่ข้ามมาตรวัดไปแล้วสิ ตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้นะครับก็มีการเขาเรียกว่ามันไม่บุนุ่มนะ แต่ว่ามันดูแล้วเหมือนบุนุ่มมากๆ จอ 7 นิ้วมีมาให้เอา <laughs> จอ 7 นิ้วมีมาให้นะครับ มีกล้องมองหลังให้แอร์นะครับ ตัวนี้มีฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวหัวเกียร์นะครับ มีลูกค้าที่น่ารักบอกว่าเขาเรียกว่าเจ้าตัวหัวเกียร์ยูริเทนนะก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หุ้มหนังสวยอีกแบบหนึ่งยูริเทนสวยอีกแบบหนึ่งสวยคนละแบบนะ แต่สวยทั้งคู่ แผนผังการบอกตำแหน่งเกียร์นะครับมันก็ทำมาได้ชัดเจน การแยกเกียร์ถอยหลังออกจากเกียร์เดินหน้าเนี่ยมันก็ทำได้ชัดเจนเช่นเดียวกัน เราต้องกดแบบนี้ก่อน แล้วก็ดันไปสุดขึ้นบน มันถึงจะเข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นภายในของเขานะ อ่ะก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเอาเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้ไม่มีเครื่อง 3.0 ในเลือกมีเฉพาะเครื่องยนต์ 1.9 นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 7 โมงแล้วนะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ลูกค้านั่นเอง ตอนที่ลูกค้ารับมอบรถไปแล้วเขาจะได้มีรูปโพสต์ลง Facebook หรือว่า Instagram <laughs> อยากโพสอะไรก็โพสไป <laughs> รถตัวเองเนาะอ่ะขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับหัวล้านใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ